สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับหน่อยอีกแล้วนะครับไม่ได้มาเป็นรายการแบบนี้นานมากแล้วตั้งแต่เปิดช่องใหม่มานะครับ ซึ่งช่องเก่านั้นถูกบล็อกแล้วก็แบนแล้วก็ถูกลบไปแล้วนะครับ ถ้ามาช่องใหม่นี้นะครับ หน่อยฝากกดหัวใจฝากกดติดตามมาให้หน่อยหน่อยนะครับ ซึ่งวันนี้หน่อยก็จะมารีวิวในเรื่องของการปักสกรูหรือว่าปักหมุดที่ฟัน เพื่อที่จะเป็นการดึงฟันนั่นเอง ซึ่งเมื่อวานวันที่ 11 เดือน 10 หน่อยได้ไปปักสกรูมา เดี๋ยวมาดูกันว่าหน่อยรู้สึกยังไงบ้าง ซึ่งหน่อยไปปักสกรูทางด้านขวามานะครับ ตอนปักสกรูต้องฉีดยาชา จะเจ็บแค่ตรงฉีดยาชาเท่านั้นเอง จี๊ดจี๊ดฉีดยาชาจะรู้สึกเจ็บเจ็บจี๊ดจี๊ดแต่ระหว่างการที่ไขสกรูเข้าไปหรือไขหมุดเข้าไปนะครับ รู้สึกว่ากืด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 มันไม่ได้รู้สึกเจ็บ แต่ว่ามันเหมือนมีอะไรขันเข้าไป จืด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 เหมือนใช้น็อตขันเข้าไปครับ รู้สึกได้อย่างนั้นเลย ความรู้สึกไม่เจ็บ หรือว่าไม่มีความรู้สึกเจ็บเลย แล้วก็ไม่มีความรู้สึกแบบทนไม่ได้ คือแบบชิลๆเลยนะครับ เมื่อวานหน่อยไปปรับเครื่องมือด้วยคือติดซิกนี้ขึ้นเพิ่ม แล้วก็ปักหมุด หลังจากยาชาหมดเท่านั้นทุกคน หลังจากนั้นประมาณ1ชั่วโมง คือปวด เหมือนเราไปถอนฟันมาใหม่ๆเลย คือตอนนี้ก็ยังปวดอยู่วันรุ่งขึ้นเช้าวันรุ่งขึ้นมาหน่อยก็ยังปวดอยู่ปวดนึบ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 แต่ว่ารู้สึกว่าไม่ทรมานเหมือนตอนถอนฟันจริงๆ ก็ถือว่าเป็น เรื่องราวที่จะต้องตาตึงลงก็เลยลงมาทำคลิป เพื่อที่จะย้ำความรู้สึกเรานะครับ ว่าเราผ่านความเจ็บปวดมานะ ก็สำหรับคนที่จะไปปักสกรูนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยไม่ต้องกลัว ซึ่งตอนแรกอะรู้สึกว่ากลัวมากเฮ้ยมันจะปักลงไปในฟันเราอะ มันจะเป็นยังไงมันจะปวดมากไหมก็เลยไปถามในสตอรี่ IG คือมีคนมาบอกเยอะมากว่าไม่ปวดนะ ชิลๆสบายๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงนะครับ ซึ่งตอนนี้อยากให้ฟันเข้ามากๆ เหลืออีกหนึ่งครั้งกับการปักหมุดตรงนี้นะครับ ซึ่งน่าจะเจอเดือนหน้า และเดือนหน้าฟันนี้น่าจะเข้า อีกประมาณปีหนึ่งในการดึงฟัน2ปี ปีหรือ2ปีถึงจะเข้าทั้งหมด ก็ยอมรับชะตากรรมต่อไป สู้ๆนะครับสำหรับคนจัดฟันสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดหัวใจให้หน่อยด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันสำหรับผู้ติดตามที่มีอยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ แต่ถ้าสำหรับคนที่ตามมาจากช่องเก่าก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ตามมากันณตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายเดี๋ยวเราก็มาเริ่มด่ารัฐบาลกันต่อนะครับ พร้อมแล้วเริ่มว่างแล้ว หรือเปล่าไม่ว่าง <laughs> งานเยอะ